ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ ก็มาติดตามผลนะครับ ติดตามผลนะครับ ลูกฟาร์ม สาขา ภูเขียวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ของพี่อรไทยนะครับ ก็หนูที่ผมส่งนะครับ ก็คือเป็นหนูพร้อมผสม4 เดือนนะครับ แต่อันนี้ก็ตัวผู้นะครับ น่าจะประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ แต่ตัวเมียก็น่าจะประมาณ5 เดือนนะครับแต่ก็คือมีปัญหานะครับ พี่เขามีปัญหาก็คือหนูเขากัดลูกตัวเองนะครับ ผสม3 1 2 1นะครับ ก็คือกัดลูกตัวเองนะครับ เขาก็เลยมีแนวทางนะครับ มีแนวคิดที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นผสม1 ต่อ 1นะครับ ก็จะขยายบ่อนะครับ แล้วก็สั่งนะครับแม่พ่อพันธุ์เพิ่มนะครับ แต่ก็มีนะครับแม่พันธุ์อยู่แล้วนะครับ30 แม่นะครับ แล้วก็มีพ่อพันธุ์อยู่แล้ว10 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็จะลงบ่อเพิ่มนะครับ แล้วก็จะใช้บ่อเล็กนะครับ บ่อแต่ก่อนใช้บ่อใหญ่ประมาณ50นะครับ น่าจะ50นี่นะ50 คูณ 80นะครับ แต่ก็คือจะ ใช้บ่อเพิ่มนะครับ45นะครับ แต่บ่อนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่บ่อนั้นประมาณ45 คูณ 80นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็น80 คูณ 8 คูณ 80นะครับ บ่อเก่านะครับ บ่อเก่าตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น80 คูณ 80นะครับ แต่ตรงนั้นนะครับก็คือจะเป็นประมาณว่า45นะครับ45 คูณ 80หรือยังไงนี่แหละไม่ก็35นะครับ ต่อบ่อนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ เพราะก็วัดนานแล้วนะครับ จะใช้เพิ่มนะครับ ใช้เพิ่มก็คือจะเอามาผสม1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1ก็คือตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ เพราะเขาประสบปัญหานะครับประสบปัญหาที่ว่า หนูออกมาแล้วนะครับ กินลูกตัวเองนะครับ หนูออกมาแล้วกัดลูกตัวเองทิ้งนะครับ ก็เครียดนะครับเครียดก็เลย อยากจะลองผสม1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็จับแค่ลูกออกนะครับ เพราะว่าก็ไม่มี คนนะครับ เลี้ยงหนูก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่บางวันก็ต้องไปเลี้ยงวัวด้วยนะครับ แล้วก็การดูแลกัน เช็คหนูนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็คือปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ก็มีทุนนะครับ มีทุนที่จะทำนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนแนวทางลองดูนะครับ ใครที่ดูแนวทางก็มาดูนะครับ ของพี่อรไทยนะครับ ว่าเขาประสบปัญหาอะไรนะครับ เจอประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับ แต่ก็คือสำเร็จแบบไหนบ้างนะครับ ก็สำเร็จก็มีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบ่อที่เขาทำสำเร็จนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นบ่อที่เขาว่าเขาสำเร็จนะครับ ก็คือ ผสมนะครับ ตัวผู้1ตัวตัวเมีย3ตัวนะครับ แล้วก็ลูกออกมานะครับ เป็น3ชุดนะครับ3ชุดไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ก็คือห่างกันประมาณสัก5 วัน 10 วันนะครับ มี3ชุดนะครับ จะผสมพร้อมกันนะครับ แต่ความสมบูรณ์นะครับ ความ คลอดลูกของแต่ละตัวนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ แต่ก็คือเพราะว่าเขาประสบปัญหาที่ว่าหนูมันออกมาเยอะนะครับ ออกมาเยอะนะครับ นี่ก็มีนะครับ อยู่ข้างล่างนี่ก็มีหนูออกมาเยอะแล้ว ตัวไม่โตนะครับ แล้วก็แม่เขานะครับผอมนะครับ ให้ลูกช่วยกันนะครับ ให้นมลูกช่วยกันทั้ง3ตัวนะครับ แล้วก็ผอมนะครับ ก็เลยประสบปัญหานะครับหนูโตช้านะครับ เพราะว่าลูกมันออกมาเยอะนะครับ แล้วก็นะครับ เขาเลยจะปรับเปลี่ยนแนวทางนะครับ ปรับเปลี่ยนแนวทางเป็นผสม1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็เก็บลูกออกนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ แต่ของผมก็คือผสมแล้วนะครับ แล้วก็แยกตัวผู้ออก แล้วก็แยกตัวเมียคลอดอีกต่างหากนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนกันไปได้นะครับ คือมันคนมีเวลาแล้วก็คนไม่มีเวลานะครับ ก็ปรับเปลี่ยนแนวทางเป็นหลายๆรูปแบบแล้วนะครับ แต่ก็คือพื้นที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือมันโล่งนะครับ มันโล่งที่จะทำนะครับ ข้างหลังก็เป็นภูเขานะครับ ข้างหลังก็เป็นภูเขาเป็นคลองน้ำนะครับ แต่ก็คือกลางสแลมนะครับกลางสแลม กันสิ่ง กันหมากันแมวนะครับ มารบกวนนะครับ แต่ก็คือพี่เขาก็เลี้ยงหมานะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับหนูนะครับ แต่ก็มีปัญหาที่ว่า เขากัดลูกตัวเองนะครับ กัดลูกตัวเองเพราะว่า ตัวผู้นะครับ ก็อาจจะกัด เพราะที่อยากจะผสมนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางบ่อเขาก็จะลงเพิ่มนะครับลงเพิ่มแล้วก็ผสม1 ต่อ 1นะครับ สำหรับใครนะครับจะมาดูนะครับ แนวทางของพี่อรไทยอยู่ภูเขียวก็ ติดต่อผ่านผมก็มานะครับ แล้วผมก็จะให้เบอร์พี่อรไทยไปนะครับ เพราะว่าผมก็จำบ้านกับ จำตำบลไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเยอะนะครับ มันเยอะลูกฟาร์มมันเยอะแล้วก็ จำแต่ชื่อได้นะครับ กับอำเภอได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หนูนาอเล็กฟาร์มนะครับ ก็ขอฝากนะครับ ลูกฟาร์มนะครับ สาขานะครับ ชัยภูมินะครับ สาขาชัยภูมิอำเภอภูเขียวนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้หนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ